MT ชุดเอาไม่อยู่นะครับ คำแรกทักทายโดยเจ้าไก่น้อย SimSiMi ให้
ชวนคุยหน่อย
เรื่องอะไรดี
อืม นายก
เอาอยู่
เสกโลโซ
เอาไม่อยู่
ความจริงตรงนี้เอาอยู่ไปบำบัดแล้ว
พ่อสบู่
รอแตกอยู่
เพรียวพันธุ์
บำรุงไม่อยู่
ยาเสพติด
ยังเยอะอยู่
คันหู
เก่าเพื่ออยู่
โอเน็ต
คิดอะไรอยู่
เสียวอยู่
ก็ก่อการร้าย
อยู่ทน
ก็ไฟใต้ไงครับ
แล้วทนอยู่ล่ะ
ก็คนชายแดนใต้ครับ
อยู่เหมือนไม่อยู่
อะไรเอ่ย อยู่เหมือนไม่อยู่ก็พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะ
ไม่อยู่
ไอ้ตะกี้กองหน้าจุฬาไม่อยู่นะเนี่ย
ก็เหมือนอยู่ ไม่อยู่ก็เหมือนอยู่
ก็ทักษิณ
อยู่แต่ชื่อ
ประชาธิปไตย
แล้วอนาคตไทยล่ะ
โปรแกรมเขาบอกว่า I have no response Please teach me เจ้าลูกไก่น้อยบอกว่า อนาคตประชาธิปไตยคนไทยต้องสอนเขาครับครับตบมือให้กับคำชุดเอาอยู่ของกองเชียร์ธรรมศาสตร์ด้วยครับ
ตอนแรกมัวแต่ดูการไม่เป็นไรครับยิงไม่เข้ายิงโดนตาข่ายก็